ท่านสมคิด เชื้อคง
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคงพรรคเพื่อไทย จากอุบลราชธานี วันนี้มีเรื่องหารือท่านประธานอยู่ 2-3 เรื่องครับ ได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านโนนดูตำบลโคกชำระ อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลชื่อนายเลิศพงพาพร้อม ชาวบ้าน200 ครัวเรือนแล้วก็ มีประชากรประมาณ 800-900 คน เรื่องสะพานข้ามลำห้วยซึ่ง เวลาหน้าฝนไม่สามารถเดินทางได้ ก็สะพานนี้เป็นสะพานไม้เก่าๆซึ่งไม่น่าจะมีแล้วในยุคนี้นะครับ ก็อยากจะ ร้องเรียนกับสสแล้วก็ให้สส ทำเรื่องร้องทุกข์ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหรืออธิบดีกรมทางหลวงชนบทเพื่อดูแลหมู่บ้านนี้นะครับ เรื่องที่สองครับเรื่องเกี่ยวกับผู้ประกอบการ กับภาครัฐครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาผู้ค้าขาย ซึ่งประสบปัญหาจากเรื่องน้ำท่วม ส่งวัสดุไม่ทัน ของทุกอย่างส่งไม่ทันหมดแต่ว่าเวลามีสัญญากับรัฐแล้ว ถูกปรับ โดยที่รัฐยังไม่มีนโยบายยังไม่มีมาตรการเยียวยาออกไปช่วย เพราะนั้นกระทรวงการคลังกับสำนักนายกรัฐมนตรีควรจะมี มาตรการเยียวยาซึ่งเคยจะมีในมติครม.ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ออกไปทำให้ผู้ส่งมอบงานต่างๆโดนปรับ บางท่านมาร้องทุกข์กับผมมาคุยกับผมนี่โดนปรับหลายล้าน5 ล้าน 7 ล้านแล้วแต่ปรับไปก่อนแล้วมาตรการจะออกมาแล้วค่อยตั้งงบประมาณคืนซึ่งผมเห็นว่ามันจะเป็นการล่าช้าแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการเสียหายเพราะนั้นฝากกระทรวงการคลังแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกช่วยกรุณาไปดูเรื่องนี้ครับ เรื่องสุดท้ายครับ ผมเป็นคนใช้รถแท็กซี่ จากท่าอากาศยานดอนเมืองตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมแล้วก็เพิ่งเปิดวันสองวันเนี่ย ผู้ที่ดูแลเรื่องแท็กซี่ช่วยผอ.ท่าอากาศไปดูหน่อยครับรอนาน เวลาเครื่องลง 2-3 ไฟเนี่ย รอรถแท็กซี่หรอครับเพราะนั้น ให้ดูแลเรื่องนี้ให้ดีหน่อยเพราะนั้นเดี๋ยวพี่น้องเขาก็ร้องมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับขอบพระคุณครับ